ชอบไหม
ชอบครับ
ติดตามมากี่ปีคะเนี่ย
หลายปีแล้วครับ
แบตตัวนี้จะดับ แต่ถ้าพี่เปิดอย่างนี้หมดมันจะหมดนะพี่นะมาแบตลูกใหม่ที่ผมแถมให้แล้วก็อันนี้มันจะเป็นขั้วขั้วลบกับขั้วบวกนะพี่นะ มันจะมีขั้วลบกับขั้วบวกขั้วลบก็ใส่ลบ นะครับขั้วบวกก็ใส่บวกแต่ถ้าเกิดพี่ใส่ผิดกันมันก็จะเข้าฟิวส์ตรงนี้ อ่าเป็นอย่างนี้พอเข้าเสร็จปุ๊บ อันนี้ไฟก็จะพร้อมวิ่งละผมเอาประคองไว้ นะอันนี้เป็นแตร อันนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ่าอันนี้เป็นโต๊ะไฟนะครับเวลาอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทษทียังไม่ได้ต่อถึงพี่จะมาวันนี้
จัดส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอจตุรพักตรพิมาน คุณพี่อุดร วันนี้เราก็เดินทางมาจัดส่งลูกค้านะคะ แล้วก็มาติดตั้งเครื่องให้ลูกค้า ลูกค้าซื้อเครื่อง ร้อยแปดสิบ หรือ แซด ที สิบแปด แรง ลูกค้าซื้อเครื่องไว้นะคะ เราก็ไปติดตั้งเครื่องให้ลูกค้า เดินทางจัดส่งลูกค้าตั้งแต่เช้านะคะ มาถึงก็ประมาณ สี่โมงเย็น ติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวพาลูกค้าทดลองขับ คันนี้ก็เป็นรุ่น M ใหญ่นะคะ เป็นโครงของ Big M นะคะ กระบะไม้เปิดได้ สาม ด้านกว้างเมตรหกสิบ ยาว สาม เมตร มีระบบสตาร์ทกุญแจระบบไฟครบ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกครบทั้งหมด มีตัวครอบหน้าแล้วก็มีหลังคาคันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษ ยางหลังเป็นยางก้างปลายางหน้าเป็นยางรถยนต์ขอบ สิบสี่ วันนี้เราก็มาติดตั้งเครื่องให้ลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็พาลูกค้าทดลองขับเรียบร้อย test ระบบก่อนจ่ายตังค์ขอบคุณลูกค้านะคะที่สั่งจองรถอีแต๋นซิ่งร้านสอเพิ่มพูนของเราขอบคุณที่ถูกใจในผลงานของร้านเรา ลูกค้าก็ชอบแล้วก็ติดตามมานานนะคะ วันนี้ก็ได้มาจะส่งลูกค้านะคะ คุณพี่อุดรก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบในผลงานของร้านเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้แบบนี้ทางเราก็จะมี สอง รุ่นให้เลือกนะคะ ก็จะมีรุ่น A นะคะ แล้วก็รุ่น M คันนี้จะเป็นรุ่น M ใหญ่ ก็จะเป็นโครงของ Nissan Big M แต่ถ้าเป็นรุ่นมินิจะเป็นของ Family นะคะ ก็จะยาวกว้างยาวอยู่สองเมตรสี่สิบนะคะ ยาวสองเมตรสี่สิบถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็จะอยู่ประมาณยาวสามเมตรนะคะ ลูกค้าอยากจะใช้งานหน้างานแบบไหนก็โทรมาปรึกษาสอบถามได้ เราก็จะมีหน้าที่แนะนำให้ลูกค้านะคะ ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ โทรมาสอบถามได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง ย้ำอีกครั้งนะคะ ร้านไม่มีเบอร์อื่นนอกจากเบอร์นี้นะคะ ไม่มีเปิดประมูลใดๆทั้งสิ้น สั่งทำคันต่อคันก็จะไม่ทันแล้วนะคะ ลูกค้าไม่มีเปิดประมูลใดๆทั้งสิ้น วันนี้ก็จะส่งเรียบร้อยนะคะ คุณพี่อุดรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและไว้ใจสั่งจองร้านสอเพิ่มพูนของเรา ขอบคุณนะคะ
นะพี่นะมาแบตลูกใหม่ที่ผมแถมให้แล้วก็อันนี้มันจะเป็นขั้วขั้วลบกับขั้วบวกนะพี่นะ มันจะมีขั้วลบกับขั้วบวกขั้วลบก็ใส่ลบ นะครับขั้วบวกก็ใส่บวกแต่ถ้าเกิดพี่ใส่ผิดกันมันก็จะเข้าฟิวส์ตรงนั้น อ่าเข้าตรงนั้น อันนี้เป็นเป็นขั้วบวก
ปิดสวิตช์ด้วยครับ
อ่า นี่ เป็นอย่างนี้พอเข้าเสร็จปุ๊บ อันนี้ไฟก็จะพร้อมวิ่งละ ผมเอาประคองไว้ นะอันนี้เป็นแตร อันนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ่า อันนี้เป็นโต๊ะไฟนะครับ เวลา อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทษทียังไม่ได้ต่อถึงพี่จะมาวันนี้ นี่ยังไม่ได้ใส่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีพี่ผมใส่สปริงแล้วนี่มันเด้งลงตอนนี้เราก็ดูเกียร์ว่างก่อนนะพี่ เพราะว่าพี่มีเด็กน้อยเยอะใช่ปะล่ะ เราก็ยกวาล์วปุ๊บ มันจะอัดไม่แน่น ไปเดี๋ยวพี่ไปลองกับผม อ่าไป นั่งหลังเลยไหมลูก นั่งหลังไหมอ่าเดี๋ยวให้พ่อนั่งกลาง เออไปนะ อันนี้คันเร่งผมตั้งไว้ให้มันเหมือนว่าเราผ่อนมันจะดับ ต้องต้องเติมนิดนึง อ่า พอเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บเราก็ใส่เกียร์หนึ่ง ไปข้างหน้านะพี่เดี๋ยวผมตั้ง เออตั้งคันเร่งให้มันไม่ดับ มันด้วยความที่หน้ามันจะดับ แต่ถ้าพี่เปิดอย่างนี้มันจะหมดหมดคืน นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ไฟหรี่ อ่า ไฟหรี่ไฟดับ ต่อไฟ อ่าแต่
อ่า อ่าโอเคให้น้องให้น้องอยู่ข้างหน้าอ่ะหนึ่งสองยิ้มครับ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ